สวัสดีค่ะ แม่ตุ๊กค่ะ เป็นคุณแม่ของน้องเอเชียค่ะ เขาไปตั้งบูธนะคะที่ในห้าง แล้วก็เอ๊ะมีเด็กมานั่งคุยกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีแบบชาวต่างชาตินั่งคุยด้วยก็เลยบอกเห็นครั้งแรกก็รู้สึกแบบน่าสนใจเลย อยากให้ลูกวัยเนี้ยค่ะ เขาเพิ่งแบบว่าประมาณ 6-7 ขวบเนี้ยค่ะ เรียนรู้ภาษา ความสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเรียนที่ไหนก็ได้ แล้วก็ได้เรียนแบบ one by one ด้วย พอเข้ามาดูสถาบันเขาอะค่ะ คือความรู้สึกว่าสะอาดและปลอดภัย แล้วก็เขาตกแต่งได้แบบเรียบแต่มีความน่ารัก ลูกเขาชอบมาที่เนี่ย แล้วก็มีเพื่อนมีอะไรได้เล่น มีเกมมีอะไรด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ยิ่งมาเจอ teacher ใน Open Class นะคะ ที่เป็นสถาบันแบบเนี้ยแล้วเป็นออนไลน์แต่มี Open Class เรียกว่าฟรีให้ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าค่ะ แล้วก็ teacher เนี่ย มีความรักมีความเอาใจใส่ลูกเป็นอย่างดีมากๆ แล้วก็พวกพี่ๆ staff อะค่ะ เวลาคุณแม่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลน้องๆด้วย ให้ความเป็นกันเองแล้วก็อบอุ่นเหมือนอยู่บ้านนะคะ เขาจะมีปัญหาเรื่องเหมือนกันเรียงหน้าเรียงหลังอะเพราะเขาเป็นเด็กแบบเหมือนสองภาษานะโรงเรียนที่เขาเรียนเนี่ยก็จะมีแบบกลับหน้ากลับหลังพูดผิด แล้วก็คำศัพท์เนี่ยไม่ค่อยแม่น แม่ก็คิดว่าวัยเขาเนี่ยควรจะได้คำศัพท์เริ่มจากการฟังก่อน เพราะPalFishเขาก็เริ่มจากการฟัง แล้วก็มาพูดก็ตอบโจทย์คุณแม่อีก เพราะว่ามันเหมาะกับลูกเราอะค่ะ แม่ยังรู้สึกด้วยซ้ำว่ามาเจอ PalFish ช้าไป ฟังภาษาเร็วมากเท่าไหร่เนี่ยพัฒนาการเขาจะไปไวมาก แต่ของน้องเอเชียเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าสายนะคะ 6-7 ขวบนี่ก็คือเหมาะเลยเหมือนกันนะคะ ที่เขาจะเข้ามาแล้วก็ได้ฟังได้พูดได้ยิน accent ที่ค่อนข้างชัดเจนแม้แต่ว่าจะเป็นครูฟิลิปปินส์ของที่นี่นะคะ ก็สำเนียงเป๊ะ พอรู้เลยว่า PalFish คัดมาอย่างดีแล้วแน่นอน เพราะคุณแม่ก็แอบไปส่องมาเหมือนกัน เวลาลูกเรียนเขาก็จะให้ไปดูได้เหมือนกัน หรือบางทีมาที่ในคลาสที่สถาบันเนี้ยค่ะคุณแม่ก็แบบดูเขาว่าเขามีปฏิสัมพันธ์กับลูกเรายังไง แล้วลูกเนี่ยได้ยินได้ฟังค่อนข้างชัดแล้ว teacher คือน่ารักมาก แม้ว่าน้องจะตอบผิดนะคะ แต่ teacher ไม่เคยบอกเฮ้ยอันนี้ผิดนะ หรือทำให้เด็กรู้สึกแบบ down อ่ะเขาก็แค่เหมือนอธิบายเพิ่มให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีน้องแบบเอ๊ยยังฟังเราไม่เคลียร์ teacher ก็พยายามจะพูดศัพท์ง่ายๆสอนน้องอย่างเงี้ยค่ะ การมาเรียนที่นี่มันไม่ได้เหมือนการไปเรียนในห้องเรียนทั่วๆไปอ่ะ เพราะว่ามันเป็นยุคที่โลกเราเปิดมาก ลูกเราสามารถเข้าคอมพิวเตอร์แล้วดู search อะไรหลายๆอย่างได้ในสิ่งที่เขาสนใจไปเจอเว็บไซต์ภาษาอังกฤษ คือเขาก็ได้ฟังรู้เรื่องแล้วก็กลายเป็นว่าเป็นการต่อยอดทุกแขนงทุกวิชา ไม่ใช่การมาเรียนกับ PalFish ไม่ใช่แค่การแบบมาเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อให้ได้ภาษาอังกฤษอะค่ะมันได้มากกว่านั้นนะมันเป็นการเปิดโลกกว้างให้ลูกอย่างชัดเจนภาษาอังกฤษแม่ว่ามันไม่ใช่การท่องจำมันไม่ใช่การแบบพุชเอาคำศัพท์เข้าหัว PalFish ตอบโจทย์แม่มากแม่ชอบตรงนี้แหละแล้วก็เลยนึกถึงคำหนึ่งที่ว่าอะไรนะ edutainment ใช่ไหมไม่ใช่เขาไม่ได้ให้แค่ความรู้เขาให้ความบันเทิงกับความรู้ร่วมกันอันนี้ต้องแอบขอบคุณ PalFish ด้วย ที่ทำสถาบันดีๆแบบนี้ให้คุณแม่ให้เด็กๆเจนเนี้ยค่ะได้ใช้ได้เข้ามาศึกษาโดยที่จิตใจเบิกบานกลับบ้านด้วย บ่อยค่ะ <laughs> ก็แอบส่องนะจริงๆไม่ได้ห่วงน้องห่วง teacher มากกว่า <laughs> กลัวน้องชวนคุยแล้วก็แบบสนุกเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า teacher ที่เนี่ยแม่รู้สึกว่าเขาให้ความเป็นแบบ อบอุ่นเหมือนพี่เหมือนน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีลูกเราสนใจเรื่องอื่นเขาก็คุยแต่เขาก็จะดึงกลับมาโดยธรรมชาติมากไม่รู้เลยว่า PalFish ค่อนข้างคัดครูในการที่จะมาเหมือนกับสื่อสารกับเด็กก็คือเป็นครูที่เข้าใจเด็กด้วยแม่สลับครูนะค่อนข้างบ่อยน้องน่าจะเจอ20กว่าคนแล้วแหละคือสลับไปสลับมาแม่ไม่ได้ให้เขายึดติดกับใครเลยเพราะว่าการที่เขาได้เจอคนเยอะๆอะค่ะมันเพิ่มทักษะการเรียนรู้การเข้ากับคนด้วยสิ่งที่มหัศจรรย์เรื่องหนึ่งก็2 อาทิตย์เห็นผลแล้วนะที่แม่เห็นความแตกต่างก็คือใช้ศัพท์ได้ถูกต้องเรียงประโยคเริ่มถูกแล้วได้คำศัพท์ใหม่ๆทุกวันคือจริงๆน้องอะร้องมาบ่อยๆปัญหาไม่การเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ปัญหาการออกไปมากกว่าเพราะว่าน้องไม่ยอมกลับบ้าน ต้องขอบคุณ teacher ที่สาขาแฟชั่นด้วยนะคะ teacher แวมเนาะเขาน่ารักแล้วเขาเอาใจใส่เด็กแล้วก็ประสบการณ์ตัวเขาอะมาเล่าให้เด็กฟัง แล้วเด็กก็จะแบบว้าวว้าวกันเป็นแถวเลยอะไรอย่างเงี้ย ใช้ภาษาอังกฤษบ่อยขึ้นเวลาเจอเพื่อนหรือจริงๆแม่มีแบบญาติๆเป็นแบบอยู่เป็นลูกครึ่งต่างชาติอะไรเงี้ยเวลามาเงี้ยไม่พูดไทยกันแล้วพูดภาษาอังกฤษกันตลอด เป็นเหมือนประตู PalFish มันเหมือนที่เราแบบเปิดประตูข้างนอกแล้วเดินเข้ามาแล้วเราจะได้เจอโลกใบใหญ่เพราะว่าแม่รู้สึกว่าเด็กเนี่ยเก่งมากเก่งกว่ายุคเราเยอะมากเพียงแค่เขาได้ภาษาเขาก็จะได้ความรู้อีกหลากหลายโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านแขนงเลยที่เขาสนใจ
Hello, my name is Asia, and I'm 7 years old. I have one brother, and my brother, he is 12 years old. I like to play with my brother.
ชอบเรียนภาษาอังกฤษไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบ
ชอบเล่นกับคุณครู
คุณครูคุณครูสนุกไหม
สนุกค่ะ
คุณครูใจดีไหมคะ
ใจดี เรียน PalFish มาเรียน PalFish ด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย